เนี่ย มานั่งนี่มาเนี่ยเพื่อน
ชื่ออะไรไม่รู้
มากันเยอะหรือยังคะมากันเยอะหรือยัง
กดอ่ะ
เอามารู้จักกันก่อนนะ
สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดไฟดิ สวัสดี
นะคะ คุณครูชื่อ
คน
วิศลา
เสียงขึ้น
เป็นครูประ
ครูเขาเรียกพนาน
นะคะ
นี่ฟัง
อ่าวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็ก
เอานั่งเฉย
อันนั่งเฉยๆครูเขาเรียนอยู่เนี่ยเห็นครูไหมเนี่ย
หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นภาษาสำหรับประถมวัยหยิบมายังคะ
นั่งอย่าหมุน
อย่าลืมดินสอด้วยนะคะ
เข้าไปเนี่ย เอาเอามาสิเองนี่ไง
ไหมเอ่ย
ที่มันเอามาเมื่อกี้เนี่ย
อ่าพร้อมแล้วนะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะพร้อมยังคะ อ่าพร้อมแล้วนะ เปิดเลย
เปิด
ค่ะ
หน้าแรก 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 อะไรทำอะไรนะ ทำพิมพ์อะไร ทำพิมพ์อะไร
เขียนตามรอยปาก
เขียนตามรอยบ้าน
เขียนตามรอยปาก
นี้นะคะ เราเรียนเรื่องอวัยวะพยัญชนะต้น
อวัยวะ
พยัญชนะ
สวยมาก
เด็กๆรู้กันไหมคะว่ามันมีทั้งหมดกี่
ช่วยปิดไมค์หน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ยินที่ครูพูดเลยค่ะ คนอื่นๆนะคะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินครับเราเนี่ย
อ่ะบอกครูด้วยว่าได้ยิน
ตัว
ได้ยินครับ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อ่า มีทั้งหมดกี่ตัวไหนใครตอบได้เอ่ย
พยัญชนะไทยมีกี่ตัวลูก
พยัญชนะไทยอ่า พยัญชนะไทย
สี่สิบสี่
มันจะมีตั้งแต่กอไก่จนถึง
น้องตรงนี้
ฮอนกฮูกเลย มี
น้องเรียนอยู่
สี่สิบ
ให้น้องโดน
ไงคะเด็ๆฮัลโหลได้ยินไหมคะ
คนเดียว
ได้
ได้ยินอ่าได้ยินชัดเนาะอ่าพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกนะคะ ส่วน หนังสือเล่มนี้หน้านี้นะคะ
คืออะไร
เขาให้เด็กๆเขียนตามรอย
ตอบมานะ
เขียน
ประ และอ่านตามค
สอนมันดีเขาสอนไม่เป็น
เขียนตาไงไหนคำว่าตาไง
เริ่มแล้วนะ
ใส่ตัวอะไร
อ้าวคำแรกนะคะ มีพยัญชนะไทยชื่อว่าอะไร
นั่นขาลูก
ชื่อว่าอะไรคะ
เออ
ตัวแรกค่ะ
ต่อเต่า
ตอเต่าอ่าตอเต่าให้เด็กๆเขียนตามรอย
ตัวต่อไปมีอะไร
ตามรอยข้างบน
อ่า
อ่าต้องเป็นตัวไหน
เขียนก่อนเขียนก่อน
ก
เออเขียนเลย
เขียนไปสิ
อืม
เขียนหรือยัง
น้องนาวเขียนไปเรื่อยๆเลย
สวยนะคะให้ตามรอยนะ มันจะได้ลายมือ
แล้วนี่อะไร
ตามรอยปะ
อ่ะคำนี้นะคะ มีพยัญชนะชื่อว่า
แอ
อ่าน
ไม่ได้ยินเสียงครูเลยครับ
อ่าน ต่อตาเนาะ
ได้ยินไหม
เปิดไมค์แล้ว
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยครับ เสียงแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินแล้วครับ
อ่า
อ้าว
มีพยัญชนะ
กด
ตอเต่าไหมคะ
อ่ะดัง
อ่า พูดตามค่ะตอเต่า
มออะไร
ๆปอ
อ่า เขียนไปด้วยค่ะตอเต่า
เออมันสะกดได้ทุกตัว
ตอเต่า
อาเฮ้ยไม่สวย
อา
มีต้นมีมี
ตออา
เปิดงั้น
อา
คน
อ่าเก่งมากเลยค่ะคำนี้นะคะ อ่านว่าตา ตัวต่อไป มีพยัญชนะไทย
ครู
ว่า
มอมอ
ใครบอกได้
ตัวอะไร
อ่าปอปลาเขียนไปค่ะเขียนไปปอปลาเขียน
ปอปลา
เส้นนะปอปลาแล้วก็มีสระอะไรด้วย
ในปอปลา
นี่
ปอ
นี่นะไม่ต้อง
นี่ปออากอ
อ่าแล้วก็มีกอไก่อ่าปอ
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
ปอ
ไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแต่ผู้ปกครองครับ
ปา
ปอ
น้องนาวสะกดไปสิตามนั้น
กอปา
แล้วผมไม่ต้องเขียนแล้วพอแล้ว
ได้ยินไหมคะเนี่ย
ได้ยินค่ะ
อ่าค่ะคำนี้อ่านว่า
นี่อะไร
ปา
บอกครูนี่ไม่ทันเลย
ปากของเรา
ปาก
ไม่ทันเลยคุณครู
แล้วนะคะ ต่อไปคำที่สาม
นี่อยากพูด
แล้วก็ดูตาม
เอาดู
ไม่ทันครับ
สอนเนาะ
ที่เราจะต้องเขียนนะคะ
ก็ดูตามสอนแล้วน้องนาว
ที่เราต้องเขียนรอยปากนะคำที่ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่า
ได้ยินเสียงผู้ปก
ขออะไร
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยค่ะ
ขอไข่
ขอไข่
อ่าขอไข่นะ ตัวนี้เขาเรียกว่าขอไข่
เดี๋ยวน้องนาวก็ต้องอ่านให้มันดังๆดูตามสอนแล้วก็เขียนตาม
มีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วย สระอันนี้ข้างหน้าค่ะ เขาเรียกว่าสระ แอ
สระแอ
เราเขียนขอไข่ เราอ่านสระแอ แล้วก็ตัวสะกดข้างหลังคือนอหนู อ่าขอ แอ นอ แอน อ่าได้สามคำแล้วนะคะ
เราดูดิเขาชี้
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินเสียง
ได้ยินไหมคะ
ผู้ปกครองค่ะ
สามคำแล้วนะ ไหนมาทบทวนกันก่อนคำแรกอ่านว่า ตา ต่อไปคำที่สองอ่านว่า
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยค่ะ
ต่อไปคำที่สามอ่านว่า แ
ขอแอ
ต่อไปคำที่สี่ค่ะเด็กๆมีพยัญชนะต้นว่าอะไรตัวสีแดงๆนั่นน่ะค่ะ
สะกดให้ดัง
ตัวอะไรคะ
เขียนแล้วสะกด
ขออนุญาตนะคะ คุณครู ขออนุญาตสักครู่นะคะอยากให้ผู้ปกครองคนอื่นปิดไมค์ระหว่างที่ครูสอนนะคะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียง
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ ได้ยินแต่
ผู้ปกครองคะบางท่านนะคะ อาจจะปิดไมค์ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่น้องจะตอบ ให้ผู้ปกครองเปิดไมค์ได้ เวลาที่น้องจะตอบ โอเคไหมคะ
ค่ะปิดไมค์ตรงไหนวะ
อ่าให้ผู้ปกครองทุกคนปิดไมค์ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเวลาที่
แล้วปิดตรงไหนอ่ะ
น้องจะตอบ
อากอปะ
นะคะ ให้เปิดไมค์แล้วให้น้องตอบ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเว้น ช่วงให้น้องได้ตอบกัน แล้วก็ผู้ปกครองเวลาที่น้องจะตอบก็ให้เปิดไมค์โอเคนะคะ มันจะได้ไม่ต้องแทรกกันนะคะ จะได้ยินได้ยินเสียงคุณครูนะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
เออ อันนี้ได้ยินได้ยินบ้างหรือยังคะ อ่า ได้ยินแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะตอบก็เปิดไมค์ได้ เดี๋ยวคุณครูจะเว้นช่วงให้ให้ให้น้องๆตอบ ให้เด็กๆตอบนะคะ โอเคนะ อ่า ต่อไปคำที่สี่ นะ มีพยัญชนะต้น ตัวสีแดงๆเนี่ย เรียกว่าอะไรคะ อ่า เปิดไมค์ค่ะ
อ่ะมอม้า มอม้า
มอม้า
อ่า อ่า มอม้าค่ะ มอม้า อ่า กับสระอะไร ไหนใครพอรู้บ้าง
อะไรสระ
สระอือ
โอ้เก่งมากๆเลยค่ะสระอือ
มออือมือนี่
ทีนี้เรามาอ่านรวมกันนะ
ดูสิ
อ่านนะ มือมออ่ะมอ
มออือ
อะไร มออือมือนี่
มออือมา
อ่านพร้อมพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
พร้อมพูด
มอ
มออะไร
อือ
อือ
มือ
อือพูดสิ
แล้วนะคะสี่คำต่อไปคำที่ห้าตัวพยัญชนะตัวแรก ตัวอะไรคะ
ขา
ขอไข่
ขอไข่
เนี่ยครับสระอา
อา
ขา อาขา
อ่านะคะอันนี้มาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ
ขออะไร
พร้อมกันอ่านพร้อมกัน
อา
ขออา
ขาอ่าโอเคค่ะ ไหนไหนลองลองทบทวนดูตั้งแต่คำที่หนึ่งจนถึงคำที่ห้าพร้อมๆกันนะคะ
อ่านี่
อ่ะ
คำที่หนึ่งคำที่ห้า
ต
ขออะไรนี่
ตอ
นี่มอ
อา
อา
นะ
นี่
ตออาตา
โอเค อ่ะต่อไปคำที่สองปอ
อะไร
อา
ตี
กอปา
ปออาปอ
ปา
ปา
ต่อไปคำที่สามขอ
ขอ
แอนอ
ไอ
แขน
มองนี่ขอแอ
ไปมอ
แขน
มือต่อไปคำสุดท้ายค่ะ ขอ
ขออะไร
อา
ขออะไร
ขา
ขา
อ่าเขียนขออาขายังไม่เขียนเลยเนี่ย
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้
ไหนลองทบทวนดีไหมคะ
ว
ไม่ต้องอ่านค่ะ แต่ทบทวนเป็นคำตั้งแต่คำที่หนึ่งจนถึงคำที่ห้านะคะ
ห้า
แรกเลยเราอ่านว่า ตา
ตา
นะ ต่อไปคำที่สอง
เขียน
ป่า
นี่เอา
คำที่สาม
คำที่สามแขน
ไปคำที่สี่
มออะไร
มือ
มือ
นี่มอง
ต่อไปคำที่ห้าคือ
คอ
ขา
ขา
นะเด็กๆเขียนตามรอยปะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนี่ยมองครูนี่
ต่อไป
เขาชี้ไปทางไหน
ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะต้นในช่องว่างให้
เด็กๆ
พยัญชนะต้น
สมบูรณ์ นะคะ
นี่ชี้อะไร
เอ๊ะมันมีคำตรงเนี้ยเป็นช่องว่างให้เราเขียน แล้วมันมีสระอาอยู่ แล้วชี้ไปที่ตรงไหนของเรามั่งเนี่ย ชี้ไปตรงไหนคะ
เนี่ยชี้ตรงไหน
ไปตรงกลาง
ไปที่อะไรเอ่ย
ไปที่อะไร
ตา
ตานะคะคำว่าตา เด็กๆจะต้องเติมพยัญชนะตัวอะไรลงไป
เขียนตัวอะไรตัวอะไร
เออเก่งมากเลยค่ะ ใครรู้แล้วก็เขียนลงไปเลย
อ่าอันนี้ชี้เป็นเลขชี้ไปไหน
ชี้ไปที่ปาก
อ่าชี้ไปที่ปาก
เก่งมากมากเลย ชี้ไปที่ตาคำคำนั้นมันจะต้องอ่านว่า ตาแน่ๆเลย เอ๊ะข้างบนที่คุณครูสอนไปแล้วเอ๊ะตาอยู่ตรงไหนนะมันเป็นตัวอะไรเราก็เขียนลงไป
เขียนต่อเต่าดีๆสวยๆเหมือนคุณครูนี่
เขียนสวยๆเลยเขียนตาโอเคโอเค
แม่แม่อย่าอีกอันอัน
ตอนบ่ายเราซื้อ
ไม่
อ่าต่อไปต่อไปคำที่สองตรงนี้นะคะ
เหมือนจะ
เอ๊ะมันชี้ไปที่ตรงไหนนะ
ปาก
ปาก ไปดูคำข้างบน เอ๊ะคำว่าปากมันจะต้องใส่ตัวอะไรลงไปก่อนนะ
ปอป
ปอปลาเก่งมากมากเลยค่ะ งั้นเด็กๆก็เขียนปอปลาลงไป
นี่เขียนนี่ไปเขียนอะไรตรงนั้น ตรงนั้นมันจบแล้ว
ชี้อะไร
ปอปลาค่ะ เขียนสวยๆนะ
เขียนสวย
เขียนตัว
ใช่แล้วค่ะ เราก็เขียนปอปลาลงไปคำคำนี้มันก็จะอ่านว่า
ๆปออา
ปออา
ปออากอ
ดูสิ
ปาอ่าคำคำนี้ก็จะอ่านว่า
ปออากอ
ต่อไปคำที่สามนี่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้
ที่สามนี่ ตรงนี้คืออะไร
เอ๊ะมันชี้ไปที่ไหนเนี่ย
อะไรนี่อะไร
ที่
ชี้ไปที่อะไรของเรา
แข
ที่อะไร
แขน เพราะฉะนั้นคำนี้มันจะต้องอ่านว่าแขนแน่ๆเลย เอ๊ะแขน เราจะต้องใส่พยัญชนะตัวอะไรลงไปนะ
ขอบคุณครูดิขอบคุณ
ตัวอะไร
ขอไข่
นี่
โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ ใส่ตัวอะไรขอไข่ลงไปอ้าวเราก็ใส่
ขอไข่ไม่ได้บอใบไม้
ไม่ถึงไม่ต้องลบ
ขอไข่นะคะ ขอไข่สวยๆนะ อย่าอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นอ่าตัวกว้างน่ะ มันจะไม่ใช่ขอไข่นะคะเด็กๆ ถ้าเกิดเป็นตัวผอมๆลงนี่มันก็จะเป็นขอไข่ ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะเป็นบอใบไม้นะเออใส่ไป คำคำนี้ก็จะอ่านว่าแขนนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะอ้าวขอ แอ นอ แขน นี่คำนี้อ่านว่าแขนต่อไปข้อต่อไปค่ะ คำนี้
อะไรลูก
มือ
ชี้ไปที่ไหนเอ่ย
มือ
อ่าชี้ไปที่มือ เพราะฉะนั้นตัวที่มันเป็นช่องว่างนี่เราจะต้องเอาอะไรมาใส่เอ่ย
มอม้า
โอ้เก่งจังเลยค่ะ มอม้าอ่ะมอม้าอ่ะเขียนลงไปสวยๆมอ อ่ามออือ มืออ่าคำนี้ก็จะอ่านว่า มออือมือ เก่งๆมากเลยนะคะ ต่อไปคำสุดท้าย ที่อยู่ข้างล่างนะคะ มันชี้ไปที่ไหนเอ่ย
ขา
อ่า เพราะฉะนั้นคำนี้จะต้องอ่านว่าขา เอ๊ะ อ่านว่าขาและเอาตัวพยัญชนะอะไรมาใส่หน้าขาเนี่ย
ไข่
อ่าขอไข่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนขอไข่ลงไป
ครูเห็น
อ่า
ขอ
ขอไข่นะ อย่าเขียนเป็นบอใบไม้นะ
ใหม่ได้ไหม
อ่า
นิวเขียนเป็นบอใบไม้นะคะ
คำนี้ก็อ่ามาสะกดพร้อมๆกันค่ะ ขออา
แบบนี้
คำนี้ก็จะอ่านว่า
ค่ะ
ขา
ขา
อ่า
นี่เขาเรียกกันไป
ไหนคะ ไหนขอดูผลงานของเด็กๆก่อนเร็ว ที่เด็กๆเขียนพยัญชนะลงไปไหนดูสิคะไหนโชว์หน่อยค่ะ เขียนเสร็จเรียบร้อยหรือยัง ตัวสวยหรือเปล่า
สีบน
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมากมากเลย งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งข้างบนนะคะ ว่าวันนี้เราได้ทำอะไรไปกันบ้างนะคะ อ่าต่อคำที่หนึ่งมันอ่านว่าอะไรคะ ตา อ่าสะกดค่ะตอ อา ตา
ตออาตา
ต่อไปคำที่สองปากสะกดยังไงคะปากตอ อา ปาก อ่าต่อไปคำที่สามแขนค่ะสะกดยังไงคะ
เอาชี้ไป สะกดตาม ครูเลื่อนเดี๋ยวครูเลื่อนนะนาว
แขน ต่อไป คำที่สี่มืออ่ะมอ มือ ต่อไป คำที่ห้าขอ อา อานะคะ
ขา
ำหรับวันนี้นะคะ เด็กเก่งมากเลย
ครูสอนไปไหนแล้วล่ะนะ
วันต่อไปนะคะ
ครูหนูไหนนี่
จะมาดูว่า
นี่นี่
คุณครูท่านไหนนะคะ
อยู่
และเดี๋ยววันไหน
อ๋อ
ที่เจอคุณครูเด็กดีเราก็มาอ่านกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆเก่งมากเลย ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับคุณครูท่านอื่นนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
ใครอยู่อ่ะ
ไปยิ้มแย้มกับเธอเหมือนหน้าปวดขี้
คนนี้ใครอะนาว